สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนาแทคันทเวลช่องนี้มีแต่ความสุขวันนี้น้ำหวานไม่รู้ทำอะไรดีค่ะ ตั้งกล้องทำไมเนี่ย ทุกครั้งเราจะแบบมี plan ahead มากๆเลยว่าแต่ละสัปดาห์จะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่เดือนนี้มันแบบ blank กันก็ไม่รู้อ่ะ อาจจะส่วนหนึ่งคือมีโปรเจกต์อื่น อย่างเช่น ที่ทำข้าวกล่องไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ถ้าใครยังไม่ดู vlog ทั้งนี้นะคะ อย่างสัปดาห์นี้ค่ะ วันพรุ่งนี้น้ำหวานก็ต้องไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเป็นอีกครั้งที่มันมีงานเยอะ แล้วมันก็รู้สึกตันๆ อื้อๆอึงๆแล้วทำอะไรดีเนี่ย
2,000 years later.
คิดมาได้ว่าน้ำหวานมีจานที่ทุกคนก็รู้น้ำหวานแบบเป็น Shopee Affiliate อะไรที่แบบว่าให้โปรโมทสินค้า แล้วก็เนี่ยเป็นหนึ่งในสินค้าของ Shopee จากร้านชื่อว่า Dish is Mine มันเข้าไมโครเวฟได้เข้าเตาอบได้ แล้วก็ใช้กับเครื่องล้างจานได้ด้วยลายมันสวยดี มันก็เป็นแบบมีหลาย ๆ แบบนะจ๊ะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เป็นลายดอกคาเมเลียนะคะ ความดีงามที่หม่าม้าเขาชอบเลยก็คือว่ามันอาจจะใส่พวกอาหารไทยอย่างเงี้ยก็น่ารักดี จะใส่พวกอาหารต่างประเทศก็โอเค กลายเป็นว่าน้ำหวานได้แต่คุณแม่ happy นะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำเป็น journal โดย inspire จากสิ่งนี้ไหม ใช่น้องโฮโบนิจิเนี่ยแหละค่ะทำให้หน้า journal เป็นสไตล์ประมาณนี้แหละ คือมันมีเพลงที่น้ำหวานอยากจะจดเนื้อเพลงไปอยู่แล้วอะค่ะ ติดใจอยู่เพลงนึง แต่ว่ามันยุ่งยุ่งอยู่น้ำหวานมีประชุมทันทีหลังจากที่โบจบ เออเนี่ย คือตารางมันบอกอะไรก็ไม่รู้มันวุ่นๆไงก็ไม่รู้น้ำหวานก็ไม่รู้จะนิยามชีวิตตอนนี้เป็นยังไงดีนะ เราลองมาทำดอกคาเมเลียกันดีกว่า จะเริ่ม draft น้องดอกคาเมเลียสักนิดสักหน่อยนะคะ เราก็คงจะไม่ได้วาดสวยงาม ตามฉันมาเธอก็รู้ <laughs> ความสามารถของข้าพเจ้ามันไปถึงขนาดไหน น้ำหวานจะ draft เป็นกลมๆก่อน คร่าวๆทั้งหมดก่อนว่าองค์ประกอบคร่าวๆ เสร็จแล้วก็มาที่ตัวเกสรน้ำหวานคิดว่าที่น้ำหวานมองแล้วเนี่ย มันดูเป็นจุดๆข้าพเจ้าก็จะ draft เป็นจุดๆ แล้วก็มีขีดๆปนๆกันไป มุมนี้จะทำเป็นแบบดอกนี้เราก็ต้องมีเหมือนเป็นกลีบที่ปิดปลิว <laughs> มาลงสีเถิด background คงใช้สีไม้ระบายน้ำก่อน นี่ สีนี้สีนี้ มันใกล้หมดแล้วอะก็จะใช้อันนี้ระบายยาวๆไปนะคะ ระบายทั้งหน้านั่นเอง <laughs> อารมณ์สีไม้ระบายน้ำพอมันโดนน้ำเสร็จแล้วอะค่ะ มันก็จะเป็น feel คล้ายๆสีน้ำน้องโฮโบกับอะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำเนี่ยน้อง work ค่ะ แต่อะไรที่เป็นเกี่ยวกับพวกแบบปากกาเจลเนี่ยน้องจะมีความซึมนี่ทุกคนยังเห็นสีมันอยู่ไหมคะ น้ำหวานรู้สึกว่าเฮ้ยใส่สีมันน้อยไปหรือเปล่า ระบายสีน้องเกสรนะคะ โดยขีดขีดสีอื่นปะปนปะปายตุ๊บปุ๊บปุ๊บไปอย่างนี้ แล้วก็ขยำขยี้นั้นค่ะ ให้มันยังเห็นเป็นสองสีค่ะ ตัวดอกไม้มันเป็นกลีบขาวเนาะ แต่มันจะมีอย่างนี้อยู่อะแต่ถ้าใช้สีนี้กลัวจะกลืนกับอันนี้น้ำหวานก็เลยลองอันนี้ดู ซึ่งแบบสีแบบน้ำตาลจ้ะ น่าจะได้แหละ <laughs> เดี๋ยวเราจะมีอีก layer หนึ่งที่ใช้แบบสีไม้เฉยๆจริงๆ เป็นแนวคุมัวนะคะ นี่น้องต้องสับสนตัวเอง ฉันเป็นอะไรกันแน่นะ มันดูเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานิดนึงไหมนิดนึงเนาะไม่น่าเชื่อนะวันที่ไม่รู้จะทำอะไรของน้ำหวานก็รอดได้อยู่เว้ยบาง feel เข้าใจคำว่า burnout แล้วแหละแต่ยังขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจกันมานะ ทุกคอมเมนต์หรือว่าที่เวลาคุย DM กันมี feedback กันเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้น้ำหวานมากๆเลยค่ะ แต่ว่าก็อดไม่ได้ที่บางครั้งมันจะ feel ว่าแบบฉันทำอะไรอยู่เนี่ยบ้างบ้างไม่มาก พอแบบเหมือนกับว่า feedback ไม่ดีหรือแบบงานโปรโมทไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็จะอดคิดนิดนึงไม่ได้ว่าหรือหยุดไปก่อนไหมหรือพักไปก่อนไหมแต่คิดไปคิดมาพอแบบก็เห็นแก่หลายๆคนที่เราติดตามกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะอ่ะน้ำหวานใช้น้องหัวแปรงเล็กนะคะเกลี่ยสีเขาให้มันแบบฟุ้งๆขึ้นมา สภาพตอนนี้เขาเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ ตามด้วยใบมันออกน้ำเงินหน่อยๆ ตอนนี้ก็คือจะเป็นแบบสีเขียวแบบมั่วๆไปก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาสีน้ำเงิน randomly ใส่เข้าไป ตอนนี้เป็นแบบนี้ซึ่งจริงๆหว่ามันก็สวยแปลกๆดีนะ ดูขยำขยี้ดี แล้วเราก็ขยำขยี้สีนะคะ โดยที่น้ำหวานพยายามจะให้มันยังเห็นเป็นความแบบสองสีอยู่ ไม่ให้มันแบบถึงขั้นแบบ blend in ไปหมด เฮ้ยมันก็ดูดีอยู่เนี่ย เราก็ใช้ได้เนี่ย <laughs> กิ่งก้านใบชะใบก้านกิ่ง รู้สึกมันก็ดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเนาะ แต่น้ำหวานอยากจะให้หน้าตาเหมือนดอกไม้มากกว่านี้ค่ะ ประมาณตัดเส้นนั่นแหละ แต่จะตัดเส้นด้วยสีไม้นะคะ จะเป็นสีไม้จากกล่องมองมาน้องอยู่พื้นนะคะ <laughs> อเนจอนาถมากนะคะโต๊ะมันเล็กก็แต่ต้องหาโต๊ะใหม่แล้วอะว่าสามสีนี้น่าจะพอเอาอยู่ ตัวจานคาเมเลียนี้นะคะ ถ้าดูใกล้ๆจะมีเหมือนเป็นรอยเส้นๆจุดๆ เหมือนเป็นลายผ้าอะไรเงี้ยนะคะ ใช้สีทองจากกล่องมงม้าเหมือนเดิมนะคะ น้ำหวานจะลองขีดแบบ randomly อ่ะขีดๆไปมั่วๆก่อน ออกมาเป็นแบบนี้ นี่เราจะตัดใจเขียนตัวอักษรลงไปได้เหรอเนี่ย เพลงที่น้ำหวานจดเป็นเพลงในวันอาทิตย์อะค่ะ ชื่อว่าเหนือทุกสิ่งนะคะ เป็นเพลงที่เขาใช้นมัสการพระเจ้า แล้วน้ำหวานแบบประทับใจมาก so touching มาก คนที่ร้องชื่อคุณลินซี่ค่ะ แล้วคุณลินซี่อะใส่แมสด้วยนะ ตอนที่ร้องเพลง แต่พลังเสียงแกทะลุแมสมากเลย
ข้าสรรเสริญพระองค์ สุดชีวิตและหัวใจ ด้วยทำนองและเพลงใหม่ เพราะพระองค์นั้นคู่ควร พระนามเหนือนามใด ทรงฤทธาและเกรียงไกร ฟ้าและดินที่กว้างใหญ่ พระองค์เป็นผู้ครอบครอง จะไม่มีใครคนใดหรืออำนาจใด มาทำลายรักของพระองค์ ที่ประทานให้คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ จะวันนี้หรือวันใดแม้ความกันดารอันตรายสูงสักเท่าใด ลึกแค่ไหนพระองค์อยู่เหนือกว่า จะไม่มีใครคนใดหรืออำนาจใด มาทำลายรักของพระองค์ ที่ประทานให้คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ จะวันนี้หรือวันใดแม้ความกันดารอันตรายสูงสักเท่าใด ลึกแค่ไหนพระองค์อยู่เหนือกว่า
เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ลากันไปแล้วนะคะ ถ้าชอบถ้าแชร์น้ำหวานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะ เหงาค่ะ ถ้าใครมี Twitter นะคะ please follow @studyideas_ ค่ะ Facebook Fanpage ของน้ำหวานคือ andante cantabile nw IG ของน้ำหวานมี 2 อันนะคะ andante_pp และอีกอันหนึ่งคือ andante_selected สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย พระเจ้ารักทุกคนนะคะ Love you and God bless you all.